กำลังจะซ่อมโทรทัศน์ แอล จี นะครับ ลูกค้าบอกว่า มันมีเสียงไฟป๊บแป๊บป๊บแป๊บอยู่ข้างในนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะออกเป็นไฟสูง ไฟสูงที่ไฟแบกนะครับนะ เป็นรุ่นนี้นะครับ ยี่สิบ นิ้ว ซี เอฟ สองศูนย์ ดี สามสาม เค ดับเบิลยู เป็นโทรทัศน์จอแก้วอายุนานแล้วนะครับ ยี่สิบ ปีแล้วมั้งครั้งนี้ เพื่อนๆครับ ไฟแบกทีวีรุ่นเก่านะครับ ที่มันเป็น แบบนี้นะ จอภาพ จอแก้วนะครับนะ ตูดยาวนะครับ จอแก้วเนาะ มีไฟรั่วนะครับ ออกจากไฟแบก ลูกค้าบอกว่ามีประกายไฟ ผมเสียบดูแล้วนะ มันมีประกายไฟออกจากจุดนี้นะครับ นี่เนาะ นะครับ ถ้าประกายไฟออกจากจุดนี้เนี่ยนะ ก็จะเปิดเล่นไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันจะส่งผลไปจนถึง พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเห็นไฟออกจากจุดนี้ก็อย่าไปเปิด ไปเปิดบ่อย อย่าไปเปิดให้มันโดดบ่อยๆ มันจะทำให้ไฟแรงสูงที่มันกระโดดมันส่งผลให้ทรานซิสเตอร์ฮอลมันพัง นะครับ นี่ผมก็จะไม่เปิดนะ ผมเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วไฟมันโดดตรงนี้แหละนะครับ ออกจากตรงนี้นะครับ ผมจะเอาสายสายระดับน้ำสายยางนะครับ สายยางระดับน้ำนะครับ ที่เพื่อนๆใช้ในงานก่อสร้างที่เป็นระดับน้ำเนี่ยมาห่อนะจากนี่มานี่เนาะ ขึ้นมาตามสาย ถ้าสายมันรั่วนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรั่วจากตรงสายสะดือตรงสะดือนี่เนาะ มาตามสายพวกนี้ อุดได้นะครับ ใช้สายยางอุดได้ แต่ถ้าเขาออกตัวเขาเนี่ย ออกตรงตัวเขาเนี่ย เอาอีบ็อกซี่อุดมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แต่ว่าถ้าเป็นออกจากจุดนี้นะครับ มันเป็นขาวๆอยู่นะเพื่อนจะสังเกตนะครับว่ามันจะเป็นขาวๆอยู่นะ จะมีรอยที่ไฟออกเนี่ยขาวๆอยู่นี่นะครับเนี่ย ไอ้ตัวนี้นะมันพอได้อยู่ เอาสายยางมาอุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาสายยางมาอุดเลย ผมผมไม่เปิดให้เพื่อนเห็นนะครับนะ ก็ผมมันจะเสี่ยงกับทรานซิสเตอร์ฮอที่มัน จะมีผลกับทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ คือจะไม่เปิดคือผมจะอุดเลยนะครับ ทีนี้เวลาจะถอดสายสะดือนะครับ เอาอย่างนี้เนาะ ต่อไขควงสายไฟนี่ต่อสายไฟจ้ำเลยครับนะ ก็เอามาลงเนี่ย สายกาวของหลอดภาพตรงนี้นะครับนะ ตรงสปริงนะครับ เราก็จะได้แบบนี้มา ทีนี้เราก็เอาแย่ๆเข้าไปให้มันคลายประจุออกจาก หลอดภาพในกรณีที่มันมีไฟค้างอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันกรณีนี้ก็คือไฟมันกระโดดอยู่อาจจะไม่มีไฟค้างก็ได้ นี่ครับ แยกเข้าไปมันจะมีเสียงมันจะได้ยินเสียง ไฟกระโดดอยู่นะครับ ถ้ามันค้างนะ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับนะ นี่คือสะดือหลอดภาพ นี่คือสายสะดือจุ๊บเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเป็นยางนิ่มๆนะ ถ้าตัวนี้ยางไม่นิ่มแล้วเนี่ยไฟก็จะรั่วออกมาได้นะเพื่อน หน้าฝนนะครับมันจะมีความชื้น มันจะมีฝุ่นมีความชื้นอยู่แถวๆนี้ก็กระโดดได้ด้วยนะ อย่างนี้ก็สวยครับไม่มี ไม่มีรอยไฟกระโดดนะนะครับนะ ไฟตัวนี้นะครับในกรณีที่มันไม่ได้โดดออกจากไอ้เจ้าตัวไฟแบกแล้วหลอดภาพมันก็จะเก็บไฟตามขนาดจอนะครับ ถ้าจอขนาดนี้ก็ สองหมื่น สองหมื่น ขึ้นอยู่แล้วนะครับนะ สองหมื่น โวลต์นะครับ ไฟสูง โวลต์สูงแอมป์ต่ำ สามารถที่จะกระโดดใส่มือเราได้ไม่น่าจะเกินสามครั้ง ครั้งแรกมันจะแรงหน่อยนิ้วมือเนี่ยครับการกระโดดนี่มันจะทำให้เส้นเอ็นข้างในนี่กระตุกมาถึงจักรแลเลยเขาเรียกอะไรอ่ะเส้นมันกระตุกน่ะ ปวดขีดตะแลอยู่สามมือไปเลยพี่น้องอ่ะนะครับตอนนี้ก็แกะออกนะ แล้วก็เอาสายสายระดับน้ำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนล่ะนี่นี่นี่ ไอ้เด้อ ใส่เข้าไป มันก็จะมีรูเล็กมันก็จะมีรูใหญ่แต่ในที่นี้ผมเหลือรูใหญ่นะ รูเล็กมันก็เล็กเกินมันใส่เข้ามาไม่ได้ รูใหญ่รูเล็กก็ใส่ได้หมดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะ แต่รูเล็กกว่านี้จะสวยนะครับแต่นี้รูใหญ่ รูใหญ่บางทีมันรั่วมันก็มีเสียงดังก้องอยู่ในสายยางดังฟ้าฟ้าฟ้าเนี่ยแต่ว่ารูใหญ่มันก็จะดีอีกอย่างหนึ่งคือมันจะยัดเข้ามา ข้างในนี้ ลงมาถึงนี่ได้นะครับนะเดี๋ยวดำเนินการไปครับรูใหญ่รูเล็กมันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับนะจัดไป รูปแบบนะครับ <laughs> ลงมาอย่างนี้เนาะ นี่ ตัวนี้ก็ นี้นะครับ มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร เวลาใส่ก็ง่าย อย่างนี้ก่อนก็ได้ อย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ค่อยถนัดนะจริงๆมันต้องใช้สองมือนะครับ มาดันมันก่อนอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับนะ เนี่ย ก็อย่างนี้แหละโอ้ยมันต้องใส่สองมือแล้วอาจจะสิมีแห้ง มือหนึ่งผัดมาจับโทรศัพท์ไปก็ได้ ได้ได้เหมือนเก่าวันนั่นแหละอ่ะ อ่ะนะครับเดี๋ยวลองดูเป็นยังไงนะครับ โดดจากนี่มานี่นะครับการโดดแต่ก่อนนะครับนะจุดจุดนี้นะครับนี่เลยเหล็กนี่ครับนะ ทีนี้น่าจะเสียบปลั๊กได้แล้วผมไม่ได้เสียบปลั๊กให้เพื่อนดูนะกลัวว่าไฟมันจะ มาโดดมานี่ปุ๊บโดดมามาถึงทันเตอร์หอเตอร์หอพังนะครับเอาลองดูนะครับเสียบปลั๊กนะครับ โอ้เงียบอยู่นะเงียบอยู่นะครับ ไฟเข้าแล้วเครื่องทำงานได้นะครับ เงียบเลยครับอ่าทีนี้ไม่มี ไม่มีเสียงเสียงไฟนะครับเราก็เอาพวกนี้นะนะครับพวกแปลงนะครับเป็นพวกพลาสติกนะ จะจะไม่เป็นเหล็กนะครับถ้าเป็นเหล็กจะโดดใส่มือเรานะแล้วก็จับแบบนี้ด้วยนะครับ มือใครบอกว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์มือไม่ดำก็ดำอยู่นะครับนะ มาทำอย่างนี้ดูนะ ถ้ามันมีไฟรั่วมันจะมีเสียงดังฟาดออกมานะครับ นี่ไม่มีนะ ไม่มีนะครับไม่มีเด้อ ไม่มีนะครับไม่มี นะครับ ได้การนะครับเพื่อนๆหน้าจอขึ้นไหมล่ะ หน้าจอสีฟ้าแล้วอ้าวได้การนะครับทีนี้ได้การ เราอาจถอดปลั๊กก่อน อาจจะลองภาพลองเสียงนะครับเสียงไม่รู้ว่าจะดังไม่ดังลำโพงส่วนใหญ่แล้วมันจะ
อันอันนั้นแล้วเราบ่ช่าง
ขาดด้วยนะ เราอาจจะบริการเสริมลูกค้าไปนะครับแต่ว่าฝุ่นนี้ต้องเป่าแน่นอนแล้วล่ะนะครับในฝุ่นต้องเป่าละต้องเป่าแน่นอนนะฮะ ทีนี้ไอ้ตรงที่เราจะต้องมาบริการเสริมลูกค้าหน่อยก็จะเป็นพวกแจ็คตรงนี้นะครับเพื่อนๆแกะดูหน่อยนะครับ ถ้ามันดีอยู่มันก็ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบ แจ็คมันจะแตกเราก็ต้องดูหน่อยนะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วสัญญาณภาพมันก็ไม่ค่อยมาค่อยมีนะครับก็ถือว่าเป็นการบริการเสริมดูแลไปนะครับเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอก กลับไปถึงบ้านลูกค้าแล้วลองที่บ้านเรามันได้แต่กลับไปถึงบ้านลูกค้าแล้วมันไม่ได้อย่างนี้นะครับเสียบ เอ วี เข้าด้านหลัง ภาพชัดเจนไปถึงบ้านลูกค้าไม่ได้ กลับมาใหม่ถึงค่อยมาดูว่ามันแตกอย่างนี้มันก็จะเสียเวลานะ แล้วลูกค้าเขาก็จะด่าเรา ด่าอยู่บ้านลูกค้าเขาก็ไม่ได้ด่าในใจนะครับแต่มาถึงเราลูกค้าอาจจะด่าในใจ แต่อยู่บ้านเขาน่ะหมดแล้วครับเสื้อโคตรวงตระกูลเบิด นะครับเอา ดูหน่อยอาจจะต้องบัตรกีเสริมเติมเข้าไปนะครับก็ดูแลไปนะครับพวกแจ็คนะครับต่างๆนะครับนะพวกขาอุปกรณ์หลุดหลวมนะครับมามันดีอยู่กลับไปมันหลวมมันหลุดนะครับขี่รถนะอ่ะดำเนินไปนะครับในส่วนนั้นเดี๋ยวผมก็คงจะต้องเป็นลองภาพ ไฟแบกเบอร์อะไรอะเนี่ย ไฟแบก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับเบอร์ไฟแบกเผื่อเบอร์มันหายไปนะรุ่นนี้ หกหนึ่งเจ็ดสี่ แซด ขีดหกศูนย์สี่ศูนย์ ซี นะครับนะ
ยังไม่แรกว่าจากเบิ้งนะ
เสร็จแล้วนะครับไฟไม่โดดแล้วเนาะ
มันมันเป็นขาดนึงเหรอมันยัง
เรียบร้อยนะครับเสียง
โอ้อยู่
เสียงก็ลำโพงก็ดีอยู่ จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับพบกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ